ปิ้งปลาบูหอมๆครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผมอยู่กายพาแซ่บเก้าครับมาครับวันนี้นำเสนอเมนู ตำถั่วครับตำถั่วปิ้งปิ้งปลาบูตัวใหญ่ๆครับโอ้ปิ้งปลาบูปิ้ง ปิ้งปลาบูตำถั่ว มีผักกินกับมาครับกินข้าวน้ำกันครับผม พี่ปานาอาสุขุมทุกคนนะครับกินข้าวน้ำกันนะครับ กินข้าวน้ำไก่ได้ครับมา โอ้ข้าวติดมือ ผักกินกับมื้อนี้ผมมีผักครับมีผักขาครับ รสชะอมนะครับ ใครมากินสดนะครับ กินสดก็แซ่บเลยครับ ปลาบูมื้อนี้ยังกินบ่เบิดครับ ตำบักถั่ว ตำบักถั่วตอนมีหมึกแดงด้วยครับ อืม อืม ชิ้นขาวๆหวานๆครับแซ่บ เบิ่งโอ้ฮ้อนฮ้อน
Wow.
อืม เพิ่งบอกครับมีสมพักทำไม กินข้าวเที่ยงกันยังครับผม มาเลยครับใครว่าท่านกินครับพี่ปานะอา กินฮอดกินถึงกันทุกคนนะครับ ปิ้งปลากับตำบักถั่วมันสุดยอดเลยนะครับ สมัยอยู่บ้านเนี่ย ปิ้งปลาเค็งไข่นะครับ ปลาเค็งอืมขอโทษครับ อยู่ไทยเพิ่นเอิ้นหยังวะปลาหมอครับ ปิ้งปลา ปลาขาว ปิ้งปลาดุกหน้าเนี่ยครับครับ กินกับตำบักถั่วสุดยอดครับ ตำบักถั่วมีบักแตง บักถั่วมันเหลือบ่หลายครับเลยใส่บักแตงมานำ ปิ้งปลาบูหอมๆครับ คำเขาครับคำเขายังไง ช่วงนี้เป็นชีชีคิดฮอดบ้านนะครับ แต่ว่าคิดฮอดก็บ่เป็นหยังอดเอา มากินอาหารบ้านเราก็ ดีแล้วครับ เมื่อดูก็บ่มีเงินครับ คิดฮอดบ้านก็กินอาหารบ้านเรา บางทีเราเมื่อยๆ เราก็อยากหนีกลับเมืออยู่บ้านครับ จักเดือนสองเดือน
Oh my god.
แต่ว่ามันก็เป็นไปบ่ได้ครับ ภาระเราต้องอยู่ต้องกินนะ เราสิเมือเป็นเดือนนี่ตายครับ อืม กั้ง เนื้อไหลครับ โอ้ ชิ้นปลาบูตัวนี้ครับ <coughs> อ่ามาจากน้ำหูน้ำตาครับ อืม แซ่บครับ ชิ้นปลาบู หวาน เบิดแล้วครับสิสั่งมาใหม่อยู่ปลาบูเนี่ย กินได้ทุกมื้อบ่เบื่อเลยครับ แต่ก็บ่แพงนำ อืม หวานแห้งชิ้น คิดฮอดคิดถึงกันนะครับถ้าคิดฮอดทุกผู้ทุกคนนะครับผมฝาก กดไลค์กดแชร์กันด้วยครับกลับไปก่อนครับคลิปสิเต็มสิบนาทีแล้วเดี๋ยวมันสิยาวไปนะครับขอบคุณครับ